สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมอยู่อมตะนครชลบุรีครับ มาดูรถไฟครับนี่ครับ เอส อาร์ ที ครับ หัวรถจักร วิ่งผ่านครับ ลากแค่ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็มีขบวนหนึ่งวิ่งสวนกลับไปครับ เอส อาร์ ที เหมือนกันครับ ลากตู้คอนเทนเนอร์น่าจะลงไป แหลมฉบังครับ นี่ครับ นานๆจะได้เจอนะครับ ตรงนี้ เอาวิ่งแบบมหาโหดนะครับ วิ่งอย่างเร็วครับ นี่ครับ อันนี้ก็ลากแค่เปล่าไป ไม่รู้ไปขึ้นตรงไหนนะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับพานทอง ก็ไม่รู้ว่าเขา เอาไปขึ้น ตู้คอนเทนเนอร์ตรงไหน นี่ครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกนะครับ อ่า นี่ครับ ยังไม่หมดนะครับเนี่ยอ่ะหมดแล้วนะฮะ ก็ ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเด็กบ้านนาสตูดิโอไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีคลิปดีๆก็จะรีบอัพลงให้ดู นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ